สามโอ้เม่งมา สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับแตนอีกครั้งนะคะ วันนี้แตนมากับคุณวีระพงษ์ค่ะ อันนี้คุณวีระพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ที่เราเห็นข้างหน้านี่คืออะไรเอ่ย
hand valve ครับผม
ค่ะเป็นวาล์วอะไรคะ
คือวาล์วควบคุมทิศทางครับสำหรับใช้ควบคุมกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยจะประกอบด้วยทั้งหมด 3 แกน แล้วก็อันนี้จะประกอบด้วย 1 แกนนะครับ
แต่ จริงๆแล้วเราก็มี2แกนด้วย
ใช่ครับ
4แกนมีไหมคะ
มีครับ 4 แกนก็มีนะครับ
4 แกนค่ะ
ใน 1 แกนเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่มักจะใช้ควบคุมกับกระบอกสำหรับ 1 ตัวนะครับ หรือบางทีจะควบคุม 2 ตัวหรือ 3 ตัวสำหรับ 1 แกนเนี่ยก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับหน้างานของแต่ละงานนะครับ
แต่ละ port มี port อะไรบ้างเอ่ย เพราะว่าเห็น port เยอะอยู่เหมือนกัน
โอเคครับ
ค่ะ
สำหรับ 1 แกนนะครับ พื้นฐานโดยทั่วไปของตัว hand valve นะครับ จะประกอบด้วยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 4 port ก่อนเบื้องต้นนะครับ port แรกก็คือ port line P นะครับ port line P เนี่ย จะเป็น port ที่มาจากทางปั๊ม
คือ port นี้
ใช่ครับ เป็น port
port line P
เป็นรอยเป็น port line P นะครับที่จะมาจากทางปั๊ม
ค่ะ
2 ก็คือ port line T tank นะครับ
line T อ๋อลายนี้
line T tank line T tank เนี่ยปกติแล้วเราจะต่อลงสำหรับลงเอาน้ำมันลงถังลงไปนะครับ
ลงถัง
port ที่ 3 กับ 4 ก็คือ port A กับ port B นะครับ port A ก็อาจจะเอาเข้าไปต่อที่ทางท้ายกระบอก แล้วก็ port B อาจจะไปต่อทางด้านหัวกระบอกเท่านั้นเอง
แล้วแต่ว่าการออกแบบว่า port A port B จะไว้อยู่ส่วนหัวหรือส่วนท้ายของกระบอกใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือบทสรุปแล้วหลักๆ ก็คือจะมีทั้งหมดอยู่ 4 port A port P เข้า port T ก็คือ port น้ำมันลงถังนะครับ แล้วก็ port AB ก็คือเข้าที่กระบอกด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายของตัวกระบอก
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็อันนี้คือหลอด port P
port P port T
port T port A port B คือ4
port A port B
port ที่เป็น port หลักๆแล้วอย่างอื่นนะคะ
4 port หลักๆใช่ครับ
เห็นมีอีกด้วย
สำหรับ port line นี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าตามที่ตัวเนี่ยเขาจะ ตอกไว้สำหรับเป็น line N นอร์เวย์นะครับ ตัว line N เนี่ยจริงๆก็คือ line carryover สำหรับการต่อของตัว hand valve ตัวที่ 1 ไปสู่ตัวที่ 2 ก็คือการเพิ่มจำนวนของแกนเพิ่มขึ้นไป
อ๋อโดยการใช้
นะครับ
port นี้
ใช้ port นี้ครับเป็นตัวเพิ่มเข้าไป
คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นตัว carry over สำหรับต่อจากตัวที่ 1 ไปสู่ตัวที่ 2 คือลักษณะของงานจะเป็นการเพิ่ม โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน hand valve ตัวเก่าออก เป็นการเพิ่มจำนวนของตัวกระบอกเข้าไปนะครับ
ก็ไม่ต้องเดินลายใหม่อะไรใหม่
ไม่ต้องเดินลายใหม่ ใช่ครับ เป็นการเพิ่มเข้าไปสำหรับเพิ่มงาน โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสำหรับตัว hand valve ตัวเก่าออกไป นะครับ
คือพิเศษตรงที่ตัวนี้ อันนี้ที่เราตัว hand valve ที่มี สามารถต่อ carry over ได้ในตัวเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่า hand valve เป็นแบบอะไรนะคะ
สำหรับ hand valve ที่เราอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า hand valve เป็นแบบ monoblock นะครับ
Monoblock
เป็นเสื้อที่หล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เหมือนอย่าง3แกนตัวนี้ แบบนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เสื้อจะหล่อเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ
ก็คือ3แกนก็อยู่ในตัว body เดียวกันเลย
ใช่เป็น body เดียวกัน
แล้วอย่างนี้สมมุติเรามีงานอันเก่าอยู่ที่ว่าเป็น1
ชิ้นเดียวกัน
3แกนอยู่แล้วหน้างาน แล้วเราต้องการงานเพิ่มเป็น4แกน เราก็ไม่ต้องที่จะต้องยกตัวนี้เพื่อเปลี่ยน4แกนใส่เข้ามา
ใช่ครับ
เราสามารถเอาตัวนี้ใส่เข้ามาเลย
ใช่ครับ
อ๋อโดยการอันนี้ใช่ไหมคะ
ทำได้เลยครับ ใช่ ในกรณีที่เราอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดว่าหน้างานน่ะมีทั้งหมดอยู่3แกนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราต้องการเพิ่มกระบอกเข้าไปอีกสักตัวหนึ่งสำหรับในชิ้นงานชิ้นนั้นเนี่ยเราก็สามารถซื้อเพิ่มเข้าไปอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยต่อเข้าไปได้เลย
ก็
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ4แกนแล้วยกตัวเก่าออกนะมันจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายไปด้วยในตัว
อันนี้เป็นข้อดีด้วยนะคะ แล้ว อันนี้ ที่เห็นนี่คืออะไรครับตรงนี้
สำหรับตรงนี้นะครับ
<laughs>
คือตัวปรับแรงดัน
เป็นตัว relief
เป็นตัว relief ปรับแรงดันคือในระบบ
อ๋อ ก็คือว่า hand valve ตัวนี้มี relief ในตัวด้วย
มี relief ในตัวใช่ครับ
แล้วมันสามารถมันล็อกด้วยล็อกได้ไหมคะ
ได้ครับ จริงๆแล้วจะมีทั้งหมด2แบบที่ทางเราจำหน่ายอยู่ก็คือเป็นแบบ Spring Center นะครับ ก็คือเด้งกลับ นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือล็อก
คือใส่ตัวล็อกเข้าไป
ใช่มีตัวล็อกเข้าไปนะครับ ก็จะทำการค้างตำแหน่ง
อันนี้ก็คือตัว carry over
เป็นตัว carry over ครับ
เป็นตัวต่อเชื่อมระหว่างตัวที่ 1ไปตัวที่ 2 ตัวที่3 ตัวที่ 4ไปเรื่อยๆโดยใช้ตัวนี้
เป็นตัวต่อ ตัวที่ 1ไปตัวที่ 2 ตัวที่ 4ใช่ครับไปเรื่อยๆใช่ครับผม
ต่อเข้าที่พอร์ต
พอร์ต Line N Norway อย่างที่บอก เป็น Line carry over ครับ
Line N มีข้อควรระวังไหมคะ ที่แบบพบปัญหา
สำหรับข้อควรระวั งที่พบปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับ หลายๆท่านเนี่ย มักจะต่อจาก line T tank ของตัวที่1นะครับ เข้าสู่ line ของ P p l a n ตัวที่2นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ถือว่าเป็นการผิดครับ
ผิด อ๋อ
หลายครั้งก็คือพอเจอปัญหาอย่างเงี้ย ตัวบางทีตัวเสื้อเนี่ยอาจจะแตกได้หรือร้าว
อ๋อความเสียหายของ
ความเสียหาย
สินค้า
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่อที่ถูกก็คือจะต้องต่อจาก line carry over เท่านั้นนะครับ N Norway ของตัวที่1ครับ
ใช่ไหมคะอ๋อ
N Norway
N Norway ของตัวที่1 ไป P
หรือ line carry over เอางี้ดีกว่าด้วยเหมือนกัน
Line carry over
จาก line carry over ตัวที่1เนี่ยไปสู่ line P
Line P อ๋อโอเค
ใน line ของ line P ตัวที่ 2นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผิดก็คือเอา line T tank ของตัวที่1เนี่ยไปต่อเข้า line P ตัวที่2นะครับ แล้วข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเรามี hand valve ทั้งหมด2ตัวใช่ไหมครับคุณแดน
ค่ะ
line T tank ตัวที่1ก็จะมี line T tank ตัวที่2ก็จะมี นะฮะ หลายครั้งเนี่ยลูกค้านำไปต่อ คือโอเค อาจจะต่อจาก line N Norway เนี่ยหรือ line carry over เนี่ยเข้าสู่ line P ตัวที่2ถูกต้องแล้วนะครับ
อ่า
แต่ตัวที่1เนี่ย
T
line T tank เขาดันปิด อุดไว้นะครับไม่ใช้งานเพราะเขาคิดว่าลาย
อ่า อ่าฮะ
T tank ตัวที่ 2มีอยู่แล้ว
อ๋อมันมีตัวนี้อยู่แล้วอ๋อซึ่งไม่ใช่
ใช่ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ควรจะต้องทำให้ดีที่สุดก็คือเปิดลาย T tank ทั้ง2ตัวทิ้งลงไปนะครับ
ก็หมายความว่าลายทีของแต่ละตัวก็ต้อง drain ลงถังของใครของมันตัวใครตัวมันแยกกันอ๋อ
ใช่ใช่ครับต้องต่อทิ้งลงถังของใครของมันเพื่อเป็นการช่วยนะครับช่วยเรื่องของ flow rate
อื
ของใครของมันนะฮะหลายครั้งบางคนเนี่ยเขาปิดไงครับเขาปิดในตัวที่1 ใช่เขาไม่รู้
ม อ๋อเขาไม่รู้ก็นึกว่ามาตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะ drain ลงถัง
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด
ทั้ง2ตัวเนี่ยควรจะต้องต่อแล้วก็ทิ้งลงถังไปทั้งคู่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นทริคเพิ่มเติมด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ในการรู้จักแฮนด์วาล์วให้มากขึ้นนะคะว่า ควรจะต่อยังไง ข้อควรระวังเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณพงษ์ด้วยนะคะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครั้งเดียวจบ